ร้อนนะครับดูทุกคน สุดยอดเลย สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับจากช่องเบนซ์thinnakorn chef นะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับอาหารครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับสามารถทำได้ทุกคนครับสามารถเข้าไปหาสูตรหรือว่าอยากทำเมนูไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ ก็อย่าลืมนะฮะช่องเบนซ์thinnakorn chef ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฉีกถุง ที่เรียกว่า heating bag นะฮะหรือว่าถุงร้อนครับฉีกก่อนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราจะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปก่อนนะฮะประมาณ ครึ่งตรงขอบตรงเส้นตรงเนี้ยใส่ไปเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับเราจะใส่ไปตรงนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปใส่ฮะ เราก็ต้องทำการใส่มาม่าแล้วก็ใส่น้ำลงไปปรุงรสชาติให้เรียบร้อยนะครับ มาม่าของเราก็ ปกตินะครับก็ ทั่วๆไปเราก็แกะถุงนะครับ มีการล็อก2ชั้นด้วย สามารถเติมพวก จะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าจะเป็นผักที่จะเอามาทานด้วยได้นะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงไปครับ เครื่องปรุงก็จะมีกลิ่นเป็น หม่าล่านะครับ หอมๆนะฮะ ฝีนี่น่าจะ มีความเผ็ดร้อนเนาะ ผมนี่หิวข้าวเลยจากนั้นนะครับ เราก็เติมน้ำลงไป เราเติมน้ำที่มาม่าก่อนนะครับเพื่อที่ในการสะดวกของเราเนาะ มาม่าใส่ลงไป เอา แล้วก็เราทำการเอาน้ำนะครับใส่ตรงนี้นะ ให้ถึงแค่ขอบนี่นะฮะ อย่าเลยนะ ใส่ลงไปครับ โอเค พอได้ขอบมันแล้วปุ๊บ แล้วก็ทำการ เอามาม่าที่เรา ใส่ไอเนี่ย ใส่น้ำเรียบร้อยนะครับใส่ลงไป อย่างนี้นะครับ อู้ มีควันขึ้นมาเลยฮะทุกคน ดูครับมันจะมีควันขึ้นมา นี่ครับ แล้วทำการปิดฝานะครับปิดฝามัน นี่ครับปิดฝารอ10 นาทีครับ นี่ครับอันนี้ผมเปิดฝาออกนิดนึงนะฮะให้ดูครับนี่ครับ มันเริ่มร้อนแล้วครับดูทุกคน สุดยอดเลย คือ เอาง่ายๆนะฮะคือจะไปทานที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องพกน้ำร้อนไปครับคือพกน้ำเปล่าไปเลยฮะ เราทำการต้มอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ รอต้มจนเสร็จแล้วเรามาชิมรสชาติกันฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ น่าจะครบเวลาที่กำหนดแล้วล่ะ10 นาทีนะฮะลองเปิดดู โอ้ อย่างร้อนเลยฮะ กลิ่นนี่ก็หอมเลยฮะ สีสันนี่บอกเลยว่า น่าทานทีเดียวเลยฮะเดี๋ยวผมชิมน้ำก่อน รสชาตินี่แบบ จัดจ้าน อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย ก็แนะนำนะครับถ้าใส่เห็ดก็เอาเห็ดใส่ก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าเห็ดไอเนี่ย มันจะได้สุกง่ายๆนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ ก็วันนี้ผมต้องไปก่อนฮะขออนุญาตไปทานฮอตพอต หมาล่าฮะ ร้อนเองได้ไม่ต้องต้มนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับก็แพ็กเกจเขาทำดีมากนะครับก็รสชาติก็อร่อยด้วยนะครับก็วันนี้ผมต้องไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ